บอกว่าเปลี่ยนจากเลี้ยงข้าวไปเลี้ยงดูตลอดชีวิตไม่ได้เหรอคะ
เปลี่ยนจากเลี้ยงข้าวเป็นเลี้ยงดูตลอดทั้งชีวิตไม่ได้เหรอคะ
จะเลี้ยงอะไรตอนนี้วะ
จะเลี้ยงไงตอนนี้วะ ไม่ใช่
เอาจริง เหมือนคุยกับพี่เวงอยู่ ไม่ได้เหมือนคุยกับมัน
เปิดตาได้เลยค่ะ
ครับ ทำไมเราหลับตาไว้พี่
มองได้เลยค่ะ
เอามองได้เลยโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อแพทริกนะครับ
สวัสดีครับ ผมเหว่งเทพลีลา วันนี้จะมาเป็นเสียงในหัวให้กับน้องแพทริกในการจีบน้องอิง
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออิงค่ะ
อิงเหรอครับ
อิงค่ะ
อิงครับผม
สวัสดีค่ะ ผู้กันนะคะ มาจาก TikTok ผู้กันวิเศษค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเป็นเสียงในหัวของน้องอิงค่ะ เราจะมาจัดการแพทริกกันเสร็จแน่ค่ะวันนี้
ฝ้ายจะให้เวลาแค่ 15 นาทีเท่านั้น เสียงในหัวพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
พร้อมครับ
เริ่มจับเวลาค่ะ
ปกติทำงานอะไรเหรอคะ ถามนี่
ปกติทำงานอะไรเหรอคะ
อ๋อทำเพลงอยู่ครับช่วงนี้ใช่ก็ร้องเพลง
ลองใส่เลยอยากฟังไหมครับ หยิบกีตาร์ขึ้นมาเลยหยิบกีตาร์
อ๋อเป็นนัก
อยากฟังร้องเพลงไหมครับ
อ๋อ
ร้องเพลงจันทร์วันอังคารพุธอ่ะจันทร์วันอังคารพุธหยิบกีตาร์ขึ้นมาเลยหยิบกีตาร์
ชื่อเต็มมันคือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เคยฟังไหมครับ
ไม่เคยเลย
ไม่รู้ทำไมทุกครั้งที่ตื่นมาตอนเช้า สิ่งแรกที่ฉันนั้นคิด the only thing I think about is you อาจจะฟังไม่ค่อยเคยฟังไหม It's true oh oh วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันหนึ่งคานไปหาได้ไหมหากวันพุธเธอต้องตื่นเช้าเดี๋ยวไปจะต้องเล่นคืนก็ได้เดี๋ยวจะรอผมตื่นเต้นผมเล่นผิดเลยพี่เวง
ปกติเล่นคอนเสิร์ตไม่ตื่นเต้นเท่านั่งต่อหน้าอิงเลย
ปกติเล่นคอนเสิร์ตไม่ตื่นเต้นเท่านั่งหน้าอิงเลยครับ
โอ้ย
กินข้าวที่บ้านก็ไม่เคยรู้สึกยิ้มขนาดนี้เลยค่ะ
ปกติกินข้าวที่บ้านก็ไม่เคยรู้สึกยิ้มขนาดนี้เหมือนกัน
แต่นี่เราไม่ได้กินอะไรนะครับ
มีอะไรให้กินไหม
มีอะไรให้กินไหมครับ อันนี้ผมถามใครอยู่พี่ ผมก็หิวพอดีครับ ไม่รู้คุณหญิงหิวเหมือนกันหรือเปล่า
หิวอะไรล่ะคะ
หิว ข้าวครับหิวข้าว
อยากได้ของหวานหรือของคาวก่อนดี
อยากได้ของหวานหรือของคาวก่อนดีคะ
นี่คือจีบกันหรือจะชวนเป็นยังไงวะเนี่ย
แล้วคุณหญิงทำอะไรอยู่ครับทุกวันนี้
ทำงานช่วยพี่เหว่งพี่เติร์ดเนี่ยค่ะแต่ว่าอยากได้งานใหม่ค่ะ
ซึ่งก็คือ
เป็นแฟนแพทริก
เป็นแฟนแพทริกค่ะ
แต่นี่ผมไม่มีค่าจ้างให้นะ
ไม่เป็นไรค่ะต้องการอะไรคะ
ต้องการคนดูแลครับผม
โอ้ยสะดวกเลยค่ะเรื่องนี้
โอ้ยสะดวกเลยค่ะเรื่องเนี้ย
ไอ้นี่กูเป็นหุ่นยนต์มากนะฝั่งตรงข้ามเนี่ย
นี่คุณเป็นหุ่นยนต์มากในฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอาไม่ใช่พี่ไม่ได้พูดอย่างนั้นใช่ไหม
พี่พูดอย่างนั้นแหละแต่มึงไม่ต้องพูดออกไปก็ได้ไงมึงบ้าหรือเปล่าวะเนี่ย
อ๋อ
โชว์ฟอร์มก่อนโชว์ฟอร์มแพทริกโชว์ฟอร์มตัวเองก่อนโชว์ฟอร์มตัวเองจีบก่อนจีบก่อน
ได้ ได้ครับ
ไป
ปกติชอบฟังเพลงใคร
ปกติไม่ค่อยชอบฟังเพลงเลยค่ะ
แล้วชอบอะไรครับ
พอเริ่มได้ยินเพลงของแพทริกก็เลยอยากฟังเพลงมากขึ้น
แต่ว่าพอได้ยินเพลงแพทริกก็อยากฟังเพลงแพทริกมากขึ้นใช่
ชอบฟังเพลงพี่แจ้ไหมครับ
ชอบฟังเพลงพี่แจ้ไหมครับ
ของขวัญวันคริสต์มาสนี่อยากได้อะไร
คริสต์มาสนี้อยากได้อะไรเป็นของขวัญ
ตอนแรกผมอยากได้กีตาร์แต่ว่าตอนนี้ผมไม่อยากได้กีตาร์ละ
แล้วอยากได้อะไรคะ
เออเก่งมากอิง
โอ้ ไม่ผมไม่กล้าเล่นเลย เดี๋ยวนะ มันจะแปลกๆผมกินน้ำก่อนเลย
อ๋อกินน้ำด้วยกินน้ำด้วยดีกว่า
กินน้ำด้วยเออกินน้ำชนแก้วชนแก้วอิงชนแก้ว
อากาศมันร้อนทั้งที่แอร์มันก็เย็นอ่ะน่าจะเป็นเพราะว่า
ปกติ ผมประทับใจคนยากมาก
ปกติผมประทับใจคนยากมากครับ
อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่ผมแบบเป็นคนนิ่งๆคุณอิงเป็นคนที่สองเราแล้วที่ทำให้ผมขยับได้
คุณอิงเป็นคนที่สองเท่านั้นแหละ คนแรกคือแม่ผม
คนแรกคือแม่ผม
คนที่สองคือคุณอิง
คนที่สองคือคุณอิงขยับอะไรวะพี่
ไม่ใช่ขยับประทับใจ
ประทับใจครับผม ฟังดูแปลกๆเลยอ่ะเออ
ปกติคุยกับคนง่ายปะคะ
ปกติคุยกับคนง่ายไหมคะ
คุยเป็นคนคุยยากครับใช่แบบว่าไม่ค่อย
ทำไมอะคะ
เหมือนเราจะมีแบบมีกำแพงนิดนึงเวลาเราจะคุยกับใครเพราะเป็นคนคุยยาก
โอ้ยเราปีนกำแพงเก่งมากเลยค่ะอาชีพเก่าเราชอบปีนกำแพง
เรา
เพราะเราเป็นแบบผมเป็น อะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับอะไรขึ้น
สวยมักนกตลกมักได้ลูก จัดไปอิง
เรื่องปีนกำแพงเนี่ยเราถนัดมากเลย อาชีพเก่าเราเป็น นักปีนกำแพง
เป็นนักปีนกำแพงครับผม
จะมาขโมยอะไรบ้านผมเหรอครับ
จะมาขโมยอะไรบ้านผมเหรอฮะ
ขโมยหัวใจ
ขโมยหัวใจค่ะ
ที่หลังไม่ต้องขโมยนะฮะผมพร้อมให้อยู่แล้ว
อ๋อพร้อมให้อยู่แล้ว
คุณอิงมองตาผมสัก10 วิได้ไหมครับ
เรามาเล่นเกมจ้องตาสัก10 วิได้ไหมฮะ
อ๋อได้เลยค่ะ
หรือไม่เอาดีกว่าผมว่าเอาจนกว่าแบบจะมีคนหนึ่งกระพริบตาแล้วกัน นะครับ1 2 3
เฮ้ยไม่ได้แล้วอะตายแล้ววะ
ใช่เมื่อกี้พี่ไปแล้วใช่ไหม
ใช่เออใช่
ผมชนะแล้วพี่เมย์
ไม่ได้ชนะมึงไม่ได้ชนะ
อ๋อ
ใช่ง่ายจังใช่
อ้าวลองคุยจีบเองเลยเดี๋ยวลองโชว์ฝีมือนี่จีบให้ดูหน่อย
เรียนจบมานานยังครับ
เรียนจบมาประมาณ2 ปีแล้วค่ะน่าจะ
อ๋ออายุประมาณ25 24 25
ใช่ค่ะมกราหน้า25แพทริกอายุเท่าไหร่คะ
24ครับแต่25เมษา
อ๋อ
วันเกิดอยากได้ของขวัญอะไรคะ
เมษา25ละใช่แล้วก็รุ่นเดียวกัน
ใช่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 วันเกิดอยากได้อะไรคะ
วันเกิดอยากได้คนรู้ใจสักคนแล้วกันครับผม
อ๋อ
ใช่
เป็นเราได้ไหมคะ
เออ
โอ้เขาลุกแรงกว่าพี่
กูก็ว่ากันนะไม่ใช่ตัวตนในหญิงเลยโดนเสียงในหัวกล่อมมา
อยากให้เราเปลี่ยนอะไรไหมคะแบบจากแบบที่เราเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเปลี่ยนเลยครับที่เธอเป็นเธออย่างเงี้ยดีอยู่แล้วครับผม เพลงก็ขึ้นมาเลยนะในคลิปอะ
แพทริกบอกว่าจริงๆผมพูดตรงๆเลยนะพูดจริงๆคุณอิงเนี่ยสเปคผมเลย
ผมขอพูดแบบตรงๆเลยนะ คือ คุณอิงเนี่ยครับ สเปคผมเลย
จริงเหรอคะ
ใช่ผมรู้เลยผมรู้ป่ะผมรู้เลย
ถ้าคบกันวันนี้สะดวกไหมคะ
ถ้าคบกันวันนี้สะดวกไหมคะ
ผมอยากให้เรียนรู้กันก่อนมึงพูดอย่างนี้ไปสไตล์นี้สไตล์นี้
ผมว่ามันต้องใช้เวลาแบบเรียนรู้กันก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่เดี๋ยวแค่ทานข้าวพอแล้วครับ
แต่ผมขอเลี้ยงนะ
แต่ผมขอเลี้ยงนะ ใช่
หลอกล่อก่อนหลอกล่อก่อน
เดี๋ยวหลอกล่อก่อนเฮ้ย
แพทริก มึงไม่ต้องพูดออกมาสิ
ผมเผลอพูดออกมาเฉยเลย เป็น
จริงเหมือนคุยกับพี่เวงอยู่ ไม่ได้เหมือนคุยกับมัน
เขาบอกมาคุยพี่เวงเลย
กูได้ยินอยู่เนี่ย
บอกว่าเปลี่ยนจากเลี้ยงข้าวไปเลี้ยงดูตลอดชีวิตไปได้หรอคะ
เปลี่ยนจากเลี้ยงข้าวไปเลี้ยงดูตลอดทั้งชีวิตไม่ได้หรอคะ
จะเลี้ยงอะไรตอนนี้วะ
จะเลี้ยงไงตอนนี้วะ ไม่ใช่ครับ อันนี้มันเสียงในหัว ไม่ใช่ผมนะ
อยากบอกแพทริกมากเลยว่าตั้งแต่เกิดมาเราไม่เคยมีแฟนเลยนะเราอยากรู้ว่าเวลามีแฟนอะมันจะรู้สึกยังไง
อยากบอกแพทริกมากเลยว่าตั้งแต่เกิดมาเราไม่เคยมีแฟนเลยนะเราอยากรู้แบบเวลามีแฟนแล้วมันจะรู้สึกยังไงช่วยเราหน่อยได้ปะ
ก็มาลองผมไหมล่ะ
มองตาไว้เอาให้ละทวยเลย
ลองได้ไหม ลองเถอะ
แพทริกคิดอะไรนานวะ
แพทริกคิดอะไรอ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้คิดอะไรแค่มองก็เพลินแล้ว
แค่ไม่คิดอะไรแค่มองก็เพลินละ
อะไรอ่ะ
แน่ๆเขินขนลุกเลย
อันนี้คือทำเองหรือว่าเสียงในหัวให้ทำครับ
ไม่บอก
ไม่บอกด้วย
ผมชอบมองปากคุณหญิง
ก่อนจะไปนะผมอยากบอกว่าผมชอบมอง ชอบปากคุณหญิงมากเลยสวยครับ แบบว่ามันแบบ
เราไม่สามารถให้ปากเราได้หรอกนะคะ
เราไม่สามารถให้ปากเราได้หรอกนะคะ
แต่ลูกของเธออะมีปากแบบเราได้
แต่ลูกของเธอมีปากแบบเราได้อะไรวะ ที่พูดกัน
โอ้
มันลุกหนักมากเลยนะฝั่งนั้นนะ
เราแบบเราอ่อนไปเลยอะพี่เวง
หมดเวลาค่ะ ทำไมทั้งคู่ถอนหายใจ
ไม่ผมแบบเสียดายครับหมดเวลาแล้วอะไรอย่างงี้ใช่
ประโยคสุดท้ายกันสักนัดไหมคะ จะฟังเสียงในหัวหรือเสียงหัวใจก็ได้ค่ะ
ถ้าเลิกงานไม่ได้กลับบ้านกลับกับผมมาได้นะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
แต่ว่าไม่อยากกลับบ้านนะอยากไปที่อื่น
แต่ว่าไม่อยากกลับบ้านนะ อยากไปที่อื่น
นี่มันพร้อมเพลีเลยนี่หว่า
ดิวเลยอิงดิวดิวเร็ว
สุบจะเอาไม้ลายเราอะ
เป็น IG ก็ได้ครับเป็น IG
ก็ได้ค่ะ
ครับชื่ออะไรนะฮะ
เราพิมพ์ให้มา
ไม่กล้าให้พิมพ์ด้วย
โอเคครับ นี่ครับ
อ๋อมีการลบ คนที่ search ไว้ก่อนนะ
พี่ผมต้องลบแบบผม search อะไรบ้าง
โอเคค่ะ ข้างหน้ามีแผ่นป้ายนะคะ การให้คะแนน1ถึง3ดาวให้กี่ดาวและรีวิวการเดทครั้งนี้1 2 3
โอ้ พี่เบ่งเรา
เปลี่ยนได้ไหม
แค่2ดาวเอง เลี้ยง
ตัดคะแนนไงตัดคะแนนไง
อ๋อ
ไม่บอกว่าเลี้ยงอะไรวะสักอย่างอ่ะ
อันนั้นเสียงในหัวอันนั้นไม่ใช่ผม เสียงในหัวเขาแบบ ไม่ค่อยมีมารยาทนะครับ
เฮ้ยนี่มึงด่ากูเนี่ย
ถ้าเป็นตัวผมจริงๆนะ
ทำไมหรอ
ผมยิ้มอย่างเดียวเลย
แพทริกยิ้มเก่งไหม
เสียงในหัวเขา
เร็วอิงทำแพทริกดิ
อ๋อ
ก่อนจะปิดคลิปนะคะ พูดคุยกันได้เลยค่ะ
คุณหญิงเรียนที่ไหนมา
SIT ค่ะธรรมศาสตร์
เฮ้ยบ้าธรรมศาสตร์เหมือนกัน
ธรรมศาสตร์จริงปะ
BJM
เฮ้ยใกล้ๆกันดิใช่ปะ
ใช่59
59ใช่
จบปีที่แล้ว
ใช่
แต่หน้าคุ้นเหมือนกันนะ
เจอในฝันหรือเปล่า
หน้าคุ้นได้ไงเจอในฝันหรือเปล่า
ก็ชอบแบบนี้
ผม ยังมีเสียงในหัวอยู่พี่เหม่งไม่ไปเหรอ
ไม่ไปกูสิงมึง
พี่เวงไปได้แล้ว